สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันต่อเนื่องครับท่าน ตอนนี้นั้นก็มีสถานการณ์หลายหลากเลยนะครับท่านผู้ชมมาอัปเดตให้ฟังครับท่าน และแม่ยกของพรรคแมงสาบนั้นก็ออกมาด้วยครับท่าน รวมถึงเอ๋ปารีณาด้วยท่านผู้ชมได้ออกมาอ้อนวอนประชาชนทั้งหลายนั้น บอกว่าถ้าเกิดอยากจะเป็นเพื่อนกับเอ๋ปารีณาต่อไปนั้นหยุดขอคลิป ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมเอ๋ปารีณาไม่ไหวส่งแล้วเอ้ยมันจะไม่ใช่เอ๋ปารีณาอาจจะไม่มีหรือไม่อย่างไรนั้นเป็นคลิปเด็ดแค่ไหนนั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมว่าไวรัสมันยังไม่ติดเครื่องครับท่าน โดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมสถานการณ์เต็มไปด้วยความคุกรุ่นครับท่านมาเข้าหัวเรื่องของ บรรดาแฟนคลับของพรรคแมงสาบก่อนนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ ไอ้นักเต้นเซิงนั้นจะปล่อยรถพุ่มพวงอะไรก็สุดแท้แต่นะครับท่านจะ let it be ไปก่อน แต่อันนี้แนวหน้าจ้างเข้ามาครับท่านพาดหัวเลยนะครับว่าหมดราคาแล้วก็ไม่ทราบว่าไอ้หัวหน้าเผ่าหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจแม่ยกประชาธิปัตย์ฉะยับ เฮ้ย แม่ยกแมงสาบฉะยับตะเพิดปิยบุตรใหญ่อยู่ต่างประเทศกับเมียฝรั่งได้แล้วนะครับท่านผู้ชมเอาละเว้ยงานนี้นะครับท่านหลังจากที่ทำดีไม่ขึ้นเลยนั้นครับท่านผู้ชมเลือกตั้งทีไรนั้นแพ้ทุกทีนะครับท่านก็ยังเสือกมีแฟนคลับมาหลงไหลอยู่ได้โอ้โหมันใช้อะไรคิดก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชม โดยไฮโซตัวนี้นะครับท่านและหัวแกนนำอะไรสักอย่างนี้ระบุว่าเสียแรงจบกฎหมายมามากมายกับดีโบยดีพายว่าเป็นเพราะศาลคนนั้นตัดสินยุบพรรคตนเด็กๆก็รู้คนเราไม่ได้ทำผิดจะถูกยุบพรรคได้อย่างไร ดูเหมือนพรรคแมลงสาบอ๋อไม่มีครับท่านดูเหมือนพรรคแมลงสาบไม่มีนะท่านผู้ชมโดยแมลงสาบยังตามหลอกหลอนอยู่อย่างชั่วนาตาปีก่อนศาลจะมีคำสั่งพิพากษาท่านก็ชี้แจงเหตุผลเป็นข้อๆว่าทำผิดอะไร คนแบบนี้มันหมดราคาตายไปแล้วทางการเมืองน่าจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศกับเมียฝรั่งได้แล้วแฮชแท็กพรรคคุณถูกยุบเพราะมีคนอย่างคุณเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายใช่ไหมลืมบอกอะไรเจ้าของพรรคหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่ามันนั้นหมายถึง พรรคตัวเองหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าหมายถึงไอแลคโตบาซิลัสนั้นหรือเปล่าโดยคนแบบนี้มันหมดราคา ไอ้ควายอ๋อไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมไอ้หัวหน้าเผ่าแมลงสาบไอ้ควายนั้นไม่มีนะครับท่านก็ต้องขอเปลี่ยนข่าวไปก่อนนะครับท่านผู้ชมและเสรีพิศุทธ์ครับท่านพลเอกเสรีพิศุทธ์นั้น ก็ได้ไปเบิกเงินมาครับท่านผู้ชมเงินเดือนสสนั้นแทบเกลี้ยงบัญชีเลยนะครับท่านผู้ชมมาแจกชาวบ้านนั้นส่วนข่าวอยู่เอ๋ปารีณานั้นเดี๋ยวกลับมานะครับท่านในปมที่หยุดขอคลิปโปได้แล้วส่งไม่ทันเลยไม่ใช่ส่งไม่ทันนะครับท่านมาข่าวนี้ก่อนครับท่านสนุกแจ้งเข้ามานะครับท่านผู้ชมเสรีพิศุทธ์ลงพื้นที่แจกเงินเยียวยาชุมชนวัดโพแก้ววันเดียว 450,000 บาทนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะทำให้ประยุทธ์นั้นเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางหรือเปล่านั้นเหมือนกับโดนตบหน้าฉาดหรือไม่นั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านและก็ต้องเกาะซีนอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมสำหรับไอสุกรนั้นนะครับท่านไอแลมโบ้ตัวนี้ก็ได้อัดกับเสรีพิศุทธ์จากไทยรัฐส่งเข้าประกวดหยุดโกหกกล่าวหารัฐบาลสร้างภาพเป็นพระเอกนะครับท่านผู้ชม โดยหลังจากที่เดินตามตูดคนนู้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับท่านผู้ชมอาจจะเทียบ top form ได้ แค่เคียงคู่กับไอ้หมอช่างชาติครับท่านแม่เงยนึกไม่ออกนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้นั้นก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีอย่างเหลือล้นกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยที่ไหนดีด้วยเข้าช่วยกระพือครับท่านน่าจะไปอยู่เข้ารวมกับกลุ่มพรรคแมลงสาบได้หรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมส่วนพลเอกประยุทธ์ที่ผมชื่นชอบนั้นก็จะเป็นอย่างไรต่อไปในการที่พรรคจะแตกหรือเปล่านั้นต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยวงในวงนอกนั้นแจ้งกันเข้ามาว่ามีปัญหากับประวิตรนะครับท่านผู้ชม บิ๊กป้อมของเรานั่นเอง และขอเล่านะครับท่านผู้ชมขอเตือนข่าวนี้อาจจะทำให้นั้นเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านขอเล่าไร้ระเบียบทำซวยทั้งประเทศสบคจ่อทบทวนผ่อนปลนนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่น่าจับตามองกันเลยครับท่านโดย บอกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมฉะนั้นใครอยากจะไปซื้อเหล้านั้นรีบไปซื้อมาตุนครับท่านและได้มีการเข้าไปจับคนนู้นคนนี้ในบ้านด้วยหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองแต่ไม่ต้องจับตามองแล้วครับท่านข่าวนี้นี่เลยเอปารีณามาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่หยุดไม่หย่อนครับท่านยังเดินสายงานศพหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจแต่แน่ใจว่าแนวหน้าแจ้งเข้ามา ปารีณากรีดบ้านแตกเจอป่วนหลังลุมเจอป่วนหนักหลังลุมขอคลิปโป จนต้องโพสต์ขอร้อง ส่งให้ ขอร้องให้หยุดนะครับท่านผู้ชมอุ้ยตาฝาดตาฝาดประธานขอถอนคำพูดอีกแล้วอนุมัติขอบคุณครับท่านประธานนะครับท่านผู้ชม โดยอะไรกันวะเนี่ยมันมีเรื่องอยู่ทุกวี่ทุกวันไม่รู้เรื่องกรณีผู้ใช้บัญชีชื่อปารีณาส่งลิฟต์เว็บโบ ว่าบิว นะครับท่านผู้ชม ก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมจนเขา ลบกลุ่มไลน์และลบเพื่อนอะไรข้างมั่วไปหมดแล้วนั้นโดยครับท่านผู้ชมล่าสุดประเด็นดังกล่าวยังไม่จบเนื่องจากเอปารีณาถูกเกรียนคีย์บอร์ดตามป่วนเพื่อขอลิงก์เว็บโป จนดีใจ ไม่ใช่จนทำให้เธอต้องออกมาโพสต์ขอร้องว่า Human Rights of Women Issue นะครับท่านผู้ชมถ้าคิดจะเป็นเพื่อนกันต่อขอให้ทุกคนหยุดขอคลิปโปจาก เอปารีณานะจากปารีณานะครับท่านผู้ชมไม่มีอีแต่อย่างใดครับท่านก็อาจที่จะเป็นไวรัสทั้งสภาหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดย แม่เงยนางงาม10 บาทนะครับท่านสู้นุ้ยสุจิราสู้มาดามเดียก็ไม่ติดฝุ่นแม้แต่นิดเดียวเลยแน่ให้ไปขายขี้ไก่ต่ออ๋อไม่ได้แล้วครับท่านสาเหตุเพราะฟาร์มมันโดนปิดไปนะครับท่านผู้ชมเขาสนฟาร์มตอนนี้เขาก็ไม่สนฟาร์มอีกต่อมันแล้วนะครับท่านผู้ชมเขาไม่สนอีกต่อไปแล้ว โดยอันนี้วันนี้นี่หว่า5 พฤษภาวันนี้นี่เลยข่าวสดแจ้งเข้ามาอีกแล้วครับท่านเอวอนหยุดขอคลิปโปร เอวอนหยุดขอคลิปโป หากอยากเป็นเพื่อนกับปารีณาจะส่งให้ไม่มีจะส่งให้ไม่มีหากอยากเป็นเพื่อนปารีณาเผยเข้ากลุ่มไลน์พรรคพลังประชารัฐใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ออกมาเป็นหมาหัวเน่าหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านโดยก่อนหน้านี้เจ้าคุณเจ้ายามนั้นยังไม่ได้มีคนเชิญเข้านะครับท่านผู้ชมก็ลองจับตามมองต่อไป Let it be ไปก่อนนะครับท่านและธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจครับท่านก็ได้ออกมา top form อย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมสวนทางกับพลเอกประยุทธ์ที่ผมเสแสร้งว่าชื่นชอบอย่างต่อเนื่องครับท่าน โดยแจก 3,000 มัน หนักหัวกระบาลหลายๆคนนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่ประดักประเดิกอย่างต่อเนื่องครับท่านและตอนนี้เตือนประชาชนหลายไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมอย่าใช้ชีวิตติดหรูเพราะไอ้ตู่ยังอยู่อีกยาวไม่ใช่ถอนกันพูดไอ้ตู่ครับท่านบิ๊กโกนะครับท่านผู้ชมโดยใครมาเขียนออ่างสระไอข้างหน้าไม่แน่ใจนะครับท่านมันน่าตีจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชมอย่าใช้ชีวิตติดหรูลุงตู่ยังอยู่อีกยาวนะครับท่านก็อย่าเพิ่งรีบด่วนตายอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวสำหรับประชาชนทั้งหลายนั้น และตอนนี้นะครับท่านผู้ชมสั่งปิดร้านอาหารแล้วนะครับท่านผู้ชมบางร้านนั้นเตือนไม่ฟังที่มีคนเข้าไปกินนั้นตอนนี้ก็ถ้าเกิดท่านไปเป็นครอบครัว5คนนั้นท่านก็จะแยกกันกินนะครับท่านผู้ชมอาจจะใช้คำว่าแดกได้หรือไม่นั้นในบางสถานที่นั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชม และปรากฏการณ์นะครับท่านผู้ชมไล่ผู้ค้าหาบเร่แผงลอยครับท่านตลาดลาวนะครับท่านผู้ชมโดยมีแม่ค้านั้นได้ออกมา กับการนั่งกลางถนนนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าได้รับความเป็นธรรมหรือว่าโดนไล่ไปแล้วนั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม แต่เดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชมครับตอนนี้ศิระณภูเก็ตนะครับท่านผู้ชมผู้ทำดีไม่ขึ้นเลยนั้นศิระของเราส่งเข้ามาประกวดตอนนี้ก็ได้ไปเดินสายแจกข้าวสารให้ชาวบ้านนะครับท่านผู้ชมก็เป็นเรื่องที่ดี <coughs> ที่เอควรดูไว้เป็นเยี่ยงอย่างนะครับท่านผู้ชมส่วนไอ้หมอไม้ชี้นั้นก็ยังไม่ได้ตายแต่อย่างใดนะครับท่าน ส่วนชังชาติของเรานั้นจะเป็นอย่างไรบ้างต้องโอเค Google ก่อนครับท่านผู้ชม ชังชาติของเรานั้นหลังจากที่ไปโวยวายนะครับท่านผู้ชมสบคที่พิษณุโลกเมื่อวานนั้นว่าแจกประหลอดวัดไข้ไม่มีคุณภาพนะครับท่านผู้ชมหลังจากพ่ายแพ้มาอย่างชั่วนาตาปี หาที่ยืนไม่ค่อยเจอนะครับท่านผู้ชมเลยต้องไปอยู่กับไอ้เมือกนั้นก็วันนี้ เป็นเรื่องไอ้ชังชาติจี้สอบแจกประหลอดวัดไข้ ไร้คุณภาพนะครับท่านผู้ชมและเราต้องมาติดตามกันต่ออีกสักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมสำหรับโพเถื่อนครับท่านที่บอกว่าประยุทธ์นั้นมีความที่ประชาชนหลายนั้นชอบอย่างดิบดีกันเลยไม่ใช่อาจจะไม่ใช่โพเถื่อนนะครับท่านผู้ชมโดยคะแนนนำลิ้วครับท่านแม่มือเอ้ยไม่ทราบว่ามันไป ทำกันในค่ายทหารหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมและตอนนี้ไอ้เทือกนั้นก็ยังไม่ได้ตายแต่อย่างใดนะครับท่านสำหรับคนที่คิดถึงนั้นก็ยังอยู่ครับท่านยังไม่ได้ตายเทพนมดงจำปายังไม่ได้เข้านะครับท่านผู้ชมอาจจะเข้าเป็นของไอวีก่อนก็อาจจะเป็นได้ครับท่าน หลังจากที่เดินออกมาขอทานนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างกับพระกยาจกเลยนั้นได้ดีแซงหน้าพวกขอทานไปอย่างมากมายก่ายกองแล้วนะครับท่านผู้ชมประเทศเลยชิบหายมาถึงทุกวันนี้นั้นก็ไอ้เทือกของเราส่งเข้ามาประกวดนะครับท่านผู้ชม โดยหลังจากปิดบ้านปิดเมืองนะครับท่านผู้ชมซ้ำแล้วซ้ำเล่านั้นก็ ถ้าเกิดประชาชนไหนมีเมียครับท่านระวังไว้อย่างดีๆกันเลยทีเดียวอย่าพาเมียไปบ้านพบเจอมันอย่างเด็ดขาดนะครับท่านผู้ชมเมียเพื่อนมันก็ไม่เว้นนะครับท่านก็ไม่ทราบว่าหมายถึงใครเหมือนกันตอนนี้นะครับท่านผู้ชม และตอนนี้ครับท่านมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมประยุทธ์จันทร์โอชาครับท่านนายกที่มาจากการรัฐประหารเมื่อปี57นั้นนะครับท่านผู้ชมก่อนหน้านั้นชุกุยามนั้นก็ได้ มาแล้วครับท่าน ถ้าเกิดไม่มีพวกสวะ250ตัวนั้นก็อาจจะไม่ได้ขึ้นแน่นอนนะครับท่านผู้ชมประยุทธ์ยื่นคำขาดไอ้ควายเฮ้ยไม่ใช่ไม่ถอนคำพูดอีกแล้วเฮ้ยอันไหนแจ้งมาประชาชาติธุรกิจประยุทธ์ยื่นคำขาดช่วยค้ำเงินกู้บินไทย 50,000 ล้านครั้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่จับตามองกันเลยทีเดียวโดย งานเด่นงานดังนั้นไม่ทราบว่าจะมีอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมนอกจากให้ประชาชนทั้งหลายนั้นอ๋อประกาศเลยผลงานดีเด่นนั้นประชาชนทั้งหลายเตรียมรับฟังกันได้และไปรับกันด้วยนะครับท่านสำหรับบัตรขอทานที่อาจจะมีให้ท่านในวัยนี้นั้นก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านมาทางฝ้าของท่าเดินเต้นนกเอี้ยงของเราส่งเข้าประกวดบ้างนะครับท่านผู้ชมทางด้านพลเอกประวิตรนั้น MGR แจ้งเข้ามาบิ๊กป้อมเพิ่มสสพปชรหรือช่วยชาวบ้านเดือดร้อนโควิดอย่าสร้างภาพอ๋ออย่าสร้างภาพก็ไม่มีนะครับท่านผู้ชมโดยมีภาพ บิ๊กป้อมของเรานะครับท่านเดินเคียงข้างกับนายอุตตมของผมที่ตอนนี้โดนจวกมาจากทุกทิศทางเลยในศึกภายในนะครับท่านและข้างอีกข้างหนึ่งนั้นก็ไอจิวแป๊ะธงนะครับท่านในสนธิรัตน์นั่นเองก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีหรือไม่นั้นไม่แน่ใจครับท่านแต่เป็นที่แน่ใจอย่างเลยทีเดียวว่าถ้าเกิดใครอยากจะดูคลิปนั้นหยุดขอร้องได้แล้วตอนนี้เอเครียดครับท่านโดยตอนนี้เราต้องโยนโพยทิ้งไปนะครับท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องใช้โพยแล้วและหากใครนั้นอยากจะเป็นเพื่อนกับเอปารีณานั้นวอนให้หยุดขอคลิปโป๊ได้แล้วนะครับท่านโดยออกมาหลายจากหน้าสื่อเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะหาว่าผมเผยแพร่ fake news ออกผมต้องหาไอ้มายืนยันก่อนนะครับท่านผู้ชมอันนี้โพสต์ทูเดย์ครับท่านแม่มือทุกสำนักเลยนะครับท่านผู้ชมโดยเป็นข่าวไม่หยุดไม่หย่อนนะครับท่านผู้ชมไม่เว้นแต่ละวันไม่ทราบว่าเมื่อไหร่ไอวีนั้นจะกลัวน้อยหน้าออกมาอีกนั้นเราต้องจับตามองทางด้านฟากโพสต์ทูเดย์ปารีณากิจโพสต์ขอร้องขอส่งคลิปโป๊มาหน่อยเอ้ยไม่ใช่ถอนคำพูดปารีณากิจโพสต์ขอร้องหยุดขอคลิปโป๊จากปารีณาได้แล้วนะครับท่านผู้ชม เอาละเว้ยมาจากทุกสำนักเลยนะครับอันนี้โพสต์ทูเดย์แต่อาจจะเอาภาพขึ้นจอไม่ได้นะครับท่านเพราะมันมีคำว่าโพสต์ผมขี้เกียจมันนั่งสกรีนนั่งเซ็นเซอร์คำกันนะผู้ชม อีเอกรีดบ้านแตกอ่ะเปลี่ยนมาแล้วครับผู้ชมอ่ะมาอีกแล้วครับท่านแม่มึงเอ้ยทุกสำนักเลยโอ้โห แนวหน้านะครับท่านผู้ชมสรุปว่าตั้งรายกลุ่มพลังประชารัฐใหม่นะคะปารีณาเข้ากลุ่มแล้วค่ะก็ช่างแม่งอ๋อไม่มีนะครับท่านช่างแม่งไม่มีเป็นภาพที่ เฮ้ยมาแล้วค่ะปารีณาประกาศดังๆเข้ากลุ่มไลน์ใหม่พลังประชารัฐแล้วนะก็ let it be ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมโดยภาพนี้นั้นไม่ทราบว่าประชาชนทั้งหลายจะรู้สึกสะอิดสะเอียนและทุเรศอย่างที่ผม แม่งเอ้ยจะไม่เห็นเอานะครับท่านก็เป็นภาพที่สร้างความสยองพองก้าวนะครับท่านผู้ชมหากบ้านใครอยู่ติดป่าช้านั้นนะครับท่านผมขอเตือนท่านด้วยความหวังดีเลยเอาป้ายนี้ไปติดไว้หน้าห้องหรือในป่าช้านะครับท่านผู้ชมรับรองผีแตกฮือหนีกระเจิงแน่ครับท่านโดยผีบอกว่าอย่างนี้กูก็ไม่เอาด้วยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะมาลุกล้ำในที่สุสานตอนมันตายหรือเปล่านั้นเราต้องจับตามองกันอย่างด่วนๆกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมและตอนนี้ครับท่านเอกชัยหงส์กังวานนั้นก็ได้ออกไปหา ไปเรียกร้องให้มีการเปิดเมืองครับท่านโดย ปาบูของเราก็ออกมาโต้เถียงโต้คารมกันอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ลงเลือกตั้งแล้วก็แพ้นะครับท่านไม่ใช่เอกชัยของกังวานนะครับท่านผู้ชมหมายถึงไอ้ปาบูของเรานั่นเองแล้วก็แพ้แล้วแพ้อีกซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับท่านผู้ชมอ้าปากทีนึงนั้นเหมือนหมาเห่าหรือไม่นั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักกันเลยทีเดียวว่ามึงอย่าเพิ่งตายเอ้ยไม่มีครับท่านท่านประธาน ไม่ขอถอนคำพูด ท่านประธานบอกไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมและตอนนี้ประชาชนทั้งหลายนั้นกำลัง work from home หรือว่ากำลังจะต้องไปทำงานแล้วหรือเปล่านั้นช่วยจัดแจงแถลงข่าวบอกไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมส่วนเมื่อวานนั้นรถติดหนักครับท่านโดยอยู่ต่างจังหวัดไม่มีกินประชาชนแห่กันเข้าเมืองมากยิ่งขึ้นนะครับท่านผู้ชม โดยผ่อนปลนวันแรกเคอร์ฟิว ผ่าเคอร์ฟิวก็ยังเยอะอยู่นะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่ามันจะอะไรกันนักกันหนา กลับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมกลับมากันแล้วแห่เข้ากรุง หลังหยุดยาวอยู่บ้านเกิดไม่มีรายได้ลุยเข้ากรุงหางานทำนะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้รถเริ่มติดเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วนะครับท่านก็เป็นที่ประดักประเดกอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดใคร จะไปจังหวัดที่ท่านอยู่นั้นบางทีท่านอาจจะต้องโดนกักตัวนะครับท่านผู้ชมส่วนมาดูกันที่โพเถื่อนก่อนที่จะจบข่าวไปสักเล็กน้อยถึงปานกลางก่อนนะครับท่านไม่ทราบว่าไปจัดทำในค่ายทหารหรือเปล่านั้นโดยหลังจากที่แถลงไปแล้วเมื่อวานนั้นมติชนออนไลน์แจ้งเข้ามา บิ๊กตู่สอบผ่านพบผลโพเถื่อน 84.2% ประชาชนมั่นใจ ไอ้ควายอ๋อไม่ใช่อุ้ยถอนคำพูดไหนเลยบิ๊กตู่สอบผ่านผลโพลพบ 84.2% ประชาชนมั่นใจผู้นำสามารถแก้ปัญหาของประเทศนะครับท่านผู้ชมก็ต้องโยนไปเลยครับท่านไม่ต้องใช้แล้วนะครับท่านอุปกรณ์แบบนี้นะครับท่านผู้ชมมันข่าวเถื่อนมันเข้ามาครับท่านเดี๋ยวผมนั้นต้องไปใช้โปรแกรมแอนตี้ไวรัสก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมีภาพอันทุเรศสิ้นดีอย่างอัปปี อย่างเหลือล้นเข้ามานั้นเดี๋ยวจะมีประชาชนเข้ามาทักขอผม ในคลิปต่างๆนั้นอีกได้เหมือนกับใครบางคนที่มันโดนยึดฟาร์มไก่ก่อนหน้านั้นไก่ขี้ไก่เลี้ยหลังตัดหน้าคู่แข่งหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองต่อไปนะครับท่านผู้ชมและวันพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ครับท่านอย่าลืมเข้าไปกดติดตาม Nutview ทาง YouTube ไปด้วยนะครับท่านผู้ชมสักเล็กน้อยถึงปานกลางและช่องภาษีอย่างย่อด้วยนะครับท่านฝากไว้หน่อยครับท่านเก่งๆกันไม่กดหน่อยขณะนี้ท่านเราฟังข่าวจากสถานวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานครครับท่านผู้ชมครับจบข่าวสำนักงาน Nutview Report รายงานครับท่านเดี๋ยวจะต้องไป หาไวรัสก่อนครับท่านผู้ชม